สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเมธประหยัดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ
และดิฉันเด็กหญิงมุทิตาเหลือประเสริฐ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรม
ในโครงการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของโรงเรียนวัดภูเขาทองกันครับ
ไปชมกันเลย
กิจกรรมที่หนึ่งเป็นกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ
เป็นกิจกรรมที่นำเสนอคำศัพท์ภาษาไทย คำอ่าน การสะกดความหมาย เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนได้รู้จักคำศัพท์ต่างๆ
และเป็นการฝึกทักษะการฟังของนักเรียนครับ กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมเสียงตามสาย
เป็นกิจกรรมที่นำเสนอคำศัพท์ทางภาษาไทย ซึ่งเป็นการฝึกให้นักเรียนได้อ่านคำ
โดยเป็นการฝึกทักษะการฟัง การพูด และการอ่านครับ กิจกรรมที่สามกิจกรรมเขียนตามคำบอก
เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยครูประจำชั้นของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
มีการเขียนตามคำบอกผ่านสมุดเล่มเล็ก ในคาบโฮมรูมตอนเช้า ถือว่าเป็นการฝึกทักษะการเขียนของนักเรียนครับ กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมอ่านวันละนิดพิชิตคำยาก
เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยครูประจำชั้นของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
โดยมีการอ่านคำศัพท์จากบัญชีคำพื้นฐาน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้มีการเน้นทักษะการอ่านของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ค่ะ
โดยมีการจัดทำหนังสือฝึกการอ่านขั้นพื้นฐานให้แก่นักเรียนครับ
ถือเป็นการปูพื้นฐานในด้านการอ่านของนักเรียนโรงเรียนวัดภูเขาทองค่ะ
โดยเริ่มให้ความสำคัญกับการอ่านของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเลยครับ
และการสอบพิที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ฟูมฟาย แมงดา แยม แปลว่า สำเนียง
สำหรับโครงการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน
ของโรงเรียนวัดภูเขาทองก็จบลงเพียงเท่านี้
พวกเราสองคนขอขอบคุณค่ะ
พวกเราสองคนขอขอบคุณครับ